มาพูดเรื่องนิทานหมาแมวนะ เว้าถึงติงแตก เว้าถึงการละครตัวใหม่ที่เสริมเติมมาอ่ะมื้อนี้เอาข้อแรกก่อนว่า ผู้ใหญ่บ้านกำลังเดินทางไปฟินแลนด์ แต่ละข้อแต่ละอย่างที่ฟาดฟันกันมา ทางเรานิ่งเงียบเคลียร์จบแต่ละประเด็นไม่ย้ำซ้ำแต่ว่าทางโน้นนะ จะขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ขุดวนแล้วก็วนอืมอันไฟได้มาฟังเดือดเดือดวิ่งตามไปสนับสนุนดีอกดีใจมีผู้สนับสนุนนะคะที่เห็นเห็นเนาะโอ้โหสุดใจนะแต่ละก็กี่ประเด็นละแต่ละอ่า ติ่งแตกแต่ละว่าอวตารละที่แบบต้องถอยหลังเพราะไม่มีคำเคลียร์นะจากประเด็นเอาฟังเด้อ เนาะนิทานนี้นิทานที่บอกว่า เอ่ออะไรนะแมวไว้ใจหมาวะตีอืมโอนชื่อไปให้แล้วก็คิดว่าเนาะเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะไอ้มาแบบไม่มีอะไรนี่แหละอืมเขาเลยให้เกียรติเป็นผู้นำอย่าเบงไหลได้แต่ว่าเอ่อที่กูที่กูมรดกแม่เขา ถอยหลังไปดูวิดีโอหรือยัง เขาเซ็นแล้วเขาจ่ายเงินสดรับไป วิดีโอออกจากแม่เองไม่ใช่เหรออืมนะเอาว่าเรื่องสมบัติสมบัติทีเนี้ย ว่าเรื่องสมบัติสมบัตินะฮะ เออติงแตกบอกว่า เดี๋ยวก็กลับคำ เนาะ เดี๋ยวก็กลับคำหลอกว่าสั้น เดี๋ยวก็กลับคำหลอกนิทานเรื่องหลอกเด็กออกมาเป็นออกมาแต่ตัวพะนะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งทองได้ทั้งรถบ้านที่ดินบอกออกมาแต่ตัวบ้านและที่ดินยกให้ลูก ยอมออกมาแต่ตัวอืมไม่เห็นโอนให้ลูกแบบนี้เขาเรียกว่า ลิ้นไม่มีกระดูกเดี๋ยวก็เอาคืนเหมือนกับเพลงแค่ว่าให้คนสงสารบ้านที่ดินก็ยังไม่ได้ยกให้ลูกยังเป็นชื่อตัวเองออกมาแต่ตัวยังไงพูดให้คนสงสาร เกลียดเมียเก่า ไปดูวิดีโอ จัดรายการสัมภาษณ์แม่ ร้อยล้านไม่เกี่ยวกับที่ดินและบ้าน ไร้นาริตะ ร้อยล้าน ไปย้อนวิดีโอยายก่อนที่จะมาเอ่ยตรงนี้นะฮะคำพูดบ่ต้องเว้าหลายเลยถ้ารักและติดตามในช่วง ไปย้อนวิดีโอคำว่ากลับคำ นะเขาไม่ได้คิดที่จะเอาออกมาถ้าไม่มาฟาดฟันมาเรียกอยากได้อยากให้เขาโอนลูกเขาเพิ่งสี่ขวบห้าขวบ อยู่ที่ไหนก็เป็นของเขาได้อ่าถึงเขาจะขายตรงนั้นเขามาสร้างขอนแก่นเขาจะยกให้ลูกเขาเขาก็ยกได้ เด็กต้องรอโตก่อนไหม รอโตก่อนไหม มาอยู่ในมือเจ้า เออใส่ใจขึ้นมาเมิดไปเฮ็ดจังไดมีอย่างการันตีได้นะฮะคำว่าลิ้นไม่มีกระดูกอื <laughs> คำนี้เดือดหลายนะเออลองย้อนสิ พูดแล้วต้องแก้ไขทุกโพสต์ทุกไลฟ์นะทุกการสัมภาษณ์เนี่ยอาหารเขาเอิ้นว่าหยัง ติ่งแตกตอบยายสิ อา <laughs> หารเขาเอิ้นว่าหยังนะพอฟังปั๊บโอ้โห พูดดีวันนี้เอ้ยยายจ๋านี่บอกเลยว่าสาธุให้เป็นดังคำพูดเด้อนะให้เป็นพ่อเป็นแม่ ให้ให้ซอยกันเลี้ยงลูกไปต่างคนต่างเทศงานเออซอยกันเลี้ยงลูกให้เติมเสริมความสุขอันเนี้ยคือแต่ละโพสต์แต่ละไลฟ์ไปดูวิดีโอยายจ๋าตามมาเลยแล้วหรือว่าไปดูสัมภาษณ์เลยเพราะฉะนั้นอย่ามาเหวี่ยงพังฟังฝ่ายเดียวก็เพราะว่าติ่งแตกทำแบบนี้แหละนะมันทำให้เสียคนตัวเองจนให้เขาเดือดเดือดเดือดอ่าเห็นเขานิ่งนะไม่โต้ตอบเหมือนนิทานหมากับแมวเนี่ยอ่ะพดังสิคะตอนนี้กำลังขึ้นเลยเห็นเขานิ่งอ่ะอืมรู้ไหมว่าเขากำลังเก็บข้อมูลเจ้าอยู่ เออเขาไม่ล่ำไรรอมามีอะไรออกมาให้หมด <laughs> ออกมาให้หมดอืมเสร็จแล้วเขาจะตบเจ็บทีเดียวจบ นะอันนี้คือความคิดยายจ๋าที่เห็นและอ่านผู้ใหญ่บ้านออกว่าแต่ละเคสสังเกตได้พอเขาได้เอ่ยอะไรแล้วนะเขาก็จะนิ่งดูก่อนไอ้ทีนี้เห็นไม่มีอะไรตอบแทนนี่โอ้โหไปขยำกันใหญ่เลยคอมเมนต์กันมันเลย นั่นแหละคือข้อมูล นะพอเขามาบับเออเขากลายเป็นคนเลวในเมื่อเป็นคนเลวในสายตาเธอฉันจะดีทำไมล่ะคะชีวิตคนเราน่ะเออเขาก็แคร์ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะให้ค่าแค่คนเห็นค่าไหมอ่ะก็เหมือนคุณอ่ะที่เห็นค่าฝ่ายอ่าคนของคุณแต่การที่คุณทำวันนี้ยายจ๋าไม่ได้มองว่า คุณรักเขา คุณตั้งใจทำร้ายเขา เรียกแต่สิ่งแย่ๆกลับไปหาเขา นะสิ่งที่ทำกันอยู่ตรงเนี้ยเหมือนจะลุกขึ้นมาช่วยอืมสร้างประเด็นสร้างปัญหา อ่านะซะมากกว่า เอาตรงๆ เพราะฉะนั้นน่ะความจริงปกป้องความผิดพลาดที่ผ่านมาทุกคนไม่มีใครดีพร้อมพูดร้อยเลยไม่มีใครสมบูรณ์นะฮะอ่าสมบูรณ์แบบเนาะแต่การแก้ไขแต่ละสเต็ปนี่ต่างหากมันเป็นกระจกส่องให้พวกเรามองทั้งสองฝ่าย อ่าคำพูดคำจาการพัฒนานะฮะอ่าความผิดพลาดน่ะมันแก้ไขกันไม่ได้แต่ถ้ามาสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มในแบบเนี้ยระแบบ เอฟ ซี แบบติ่งแตก หรือติ่งนอกหรือติ่งในนะฮะ เพื่อจะจิกอะ ทำให้เขาเหลืออดเหลือทนน่ะตัดบทตัดปัญหาไม่เหลืออะไรข้อเสียกลับกลายไปเป็นคนของตัวเองให้พินิจพิจารณาดู นะ อืมยิ่งแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยเขานะทุกวิดีโอเนี่ยพอย้อนขึ้นมาเนี่ยคุณต้องนึกเลยไม่ใช่ว่ามาวันนี้เอาคำพูดนี้คุณลืมคำพูดเมื่อวานพอพรุ่งนี้ไปคำพูดใหม่คุณเอาคำพูดนี้มาตั้งอยู่ลืมคำพูดแต่ว่าประจำคำพูดตรงคำข้ามว่าอืมพูดต้องเป็นคำพูดแต่ตัวเองพ่อยได้มันบอแมนมันบ่มีผู้ใดที่มาแข่งมาสู้หรือว่ามายอมอยู่ฝ่ายเดียวหรอกอืมถึงแม้คนจะมีสัจจะนะฮะแต่ตัวเองทำให้มันพังเองอย่างเงี้ย คว้านกันไม่หยุดอย่างเงี้ยท้าทายเนี่ยอืมนะ ก็สมมุ่งมา่ปรารถนาไง เรียกร้องเองอะคิดไว้เองและการกระทำของตัวเองมันย่อมได้รับแบบนั้นอยู่แล้วเป็นค่อยเดียวโอ้ยเงียบอึมพึมบ่แย่บ่ติ่งบ่หยั่งร้อยล้านก็อยู่กับเฮานะที่ทางก็อยู่กับเฮาปะเลาะเพาะไปพ่อเอ้ยไปเจริญรุ่งเรืองเด้ออาซอยกันเลี้ยงลูกเฮาอะค่าลอกค่าเหรียญค่านุ่นค่านี่เฮาเป็นผู้หญิงเฮาได้เปรียบอยู่แล้วเฮามีลูกสองคนเป็นอยู่กลาง เฮาก็มีสิทธิ์เป็นคำว่าแม่เนาะบ่ได้จดทะเบียนแล้วก็เลี้ยงมาแต่น้อยความสุขของลูกเต้าซอยสะเสริมไปนะเออฟังความใสๆเอาลูกดึงนะผลประโยชน์เพื่อไว้ให้ลงกับลูกแต่นี่นะคะเออข้อเสียมันคือบ่ได้อยู่ที่ตัวเขานะมันอยู่ที่ติงแตกติงไส้นอกไส้ในไส้อยู่ไกลหรือไส้อยู่นอกนะหรือว่าเป็นแค่ เอฟ ซี ภายนอกซื่อๆค่อยกระโบฮูแต่ว่าโอ้โห ควานแต่ละข้อนี่เชิงลึกเชิงในนะรู้จริงรู้เท็จอันรู้จริงนะคะแต่ ถึงคราวเขาได้รับผลขึ้นมาซอยเหลือเขายังบ่ได้จักอย่าง อืม แต่ละข้อแต่ละเคลียร์มาเนี่ย นะสัมภาษณ์แก้กันไปแก้กันมาเนี่ยสรุปจบอยู่ทางไหนอะ ถูกไหมพี่น้องขา <laughs> ค่อยฟังแล้วก็โอ้ยสงสารเด้นะคะ เนาะโอ้ยแล้วก็ว่าสมเพชเด้นะสมเพชติงแตกนะคะผู้ฮักทั้งหลายนะคะที่วิ่งผู้ใดลุกขึ้นมาสนับสนุนเนาะจากครูเล่านิทานนะมามียายเพิ่มเสริมการันตีนะคะอืม เนาะพดังเข้ามาอาพังออกมาหลายๆเออรอพอเฮานะว่างๆก่อนตอนนี้เขากำลังวุ่นวายการงานเออเมื่อวานก็ไปงานออกโรงพยาบาลเนาะไปเจอพี่ๆโอ้ยบอโจว่าสังใดนะอืมคำพูดคำจาจากผู้ใหญ่ได้พรรับอ่าที่ส่งเสริมให้นะว้ายซื่นใจเด้ออืมซื่นใจแท้ๆคนดีไปทางใดใครก็ยากที่จะเข้าหานะคะอืมอันนี้จากคำพูดของผู้ใหญ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอันเนี้ยวันที่หนึ่งเมษายนนี้ก็โอ้ฟินคลับก็กำลังจะเปิดนะคะคาเฟ่อุดรก็โห หรูมากกำลังจะไอ้สร้างใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเปิดแล้วดูซิคาเฟ่ขอนแก่นก็สุดยอดนะฮะอืมแล้วก็ลูกๆก็รับงานโดยที่ไม่มีพ่อไก่เนาะเออแยกย้ายกันไปแล้วละครวันที่สิบเก้านี้ปาโท อี พี สี่สิบสามนะมีตื่นมีเต้นมีผู้สำคัญเข้ามาอีกเอ๊นะฮะแค่แค่ทีเซอร์อืมเว้าออกมานี่เฮาก็ยังตื่นเต้นแล้วรอลุ้นว่าสิมีอย่างสะไพสะไพเด้อติงแตกทั้งหลายลงทุนเดจักหน่อยนะคะเออสิได้เข้าไปเอาข้อมูลมาเป็นลายลักษณ์หลักฐานฟาดกันต่อไปเด้ออืมอีหลีนี่ รอบ่ นั่งเครื่องกรุงเทพรอเดินรอเดินทางไป ฟินแลนด์จ้าจบนะเรื่องฟินแลนด์นะเข้าออกไม่ได้จบนะอืม <laughs>